ติดตามผลการแข่งขันกอล์ฟ ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ วันแรกนักกอล์ฟสาวไทยผลงานเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันครับ
กอล์ฟ ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ จบการแข่งขันวันแรกแล้วนะครับ โปรซิมณัฐกิตตาวงศ์ทวีลาภรองแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว กับประพังกรทวัฒนกิจทำผลงานดีที่สุดในกลุ่มนักกอล์ฟสาวไทย ส่วนผู้นำเป็นโปรสาวจากไต้หวันครับ กอล์ฟอาชีพหญิง แอล พี จี เอ ทัวร์รายการ Honda แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกสิบสอง ล้านบาท ที่สนามสยามคันทรีคลับพัทยาโอคอส จบวันแรกแล้วนะครับ โปรซิมณัฐกิตตาวงศ์ทวีลาภมือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ของโลก รองแชมป์เก่าปีที่แล้ว ทำผลงานยอดเยี่ยม ทำไป หก เบอร์ดี้ เสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์ ห้า อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด ผลงานเท่ากับวันแรกของปีที่แล้ว รั้งอันดับที่ สาม ร่วมกับประพังกรทวัฒนกิจ มือ สี่สิบสาม ของโลก เจ้าของแชมป์เมเจอร์ เอ เอ็น เอ Inspiration สองพันยี่สิบเอ็ด และเจ้าของแชมป์อารามโกซาอุดิอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ทำทั้งหมด หก เบอร์ดี้ เสีย หนึ่ง โบกี้ เท่ากับณัฐกิตตา
คิดว่าทำให้ดีที่สุดค่ะ พรุ่งนี้ก็คงถ้ามันดีกว่าปีที่แล้วได้ก็ก็ดีค่ะ พยายามจริงๆในทุกแมตช์เลยค่ะ อยากทำลายสถิติของตัวเองมากกว่าค่ะ ในทุกๆแมตช์ก็ถือว่าเราได้ เติบโตขึ้นแล้วอย่าง จริงๆนะคะ เหลืออีกสามวันนะคะ ก็ฝากมาเชียร์ซิมแล้วก็นักกอล์ฟไทยทุกคนนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด คนเลยค่ะ ถ้าเกิดมาเชียร์ที่สนามได้ก็ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเชียร์ไม่ได้ก็ รับชมได้จากทางบ้านเลยค่ะ
ขณะที่อันดับ สาม ร่วมยังมีอีกหลายคน บุ๊กเอ็มเพนเดอร์สัน มือ สิบสาม ของโลกจากแคนาดา อายากะ ฟูรุเอะ มือ ยี่สิบ ของโลกจากญี่ปุ่น คิมฮยูจู มือ เก้า ของโลก เจนนี่ชิน มือ หกสิบสี่ ของโลก อีมี่หยางจากเกาหลีใต้ และมาเดเลนา เซ็กสตอม มือ หกสิบห้า ของโลกจากสวีเดน โดยกลุ่มอันดับที่ สาม ร่วมสกอร์ตามหลังเซียนเป่ยยุน ผู้นำจากไต้หวัน สาม สโตรก ทางด้านพรอนงค์เพชรล้ำทำผลงานยอดเยี่ยมเช่นกัน ทำ สี่ เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้ สกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์ หกสิบแปด อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ร่วมกับจารวีบุญจันทร์ที่ทำ สี่ เบอร์ดี้เท่ากัน สุวิชยาวินิจฉัยธรรม นักกอล์ฟสมัครเล่นที่มาจากรอบคัดเลือก และโคจินยังอดีตมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ ผลงานของนักกอล์ฟคนอื่นๆที่น่าสนใจ เอริยาจุฑานุกาลแชมป์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อดีตมือหนึ่งของโลกสกอร์อีเวนพาร์ เจ็ดสิบสอง อยู่อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ร่วมกับปาจรีอนันต์นฤการเซลินบูติเยมือสี่ของโลกจากฝรั่งเศส ส่วนลิเลียวูแชมป์เก่าและมือหนึ่งของโลกจากสหรัฐอเมริกา ตีเกิน หนึ่ง โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบสาม อยู่อันดับที่ หกสิบ ร่วมกับเอมี่หยางแชมป์สามสมัยจากเกาหลีใต้ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงาน